เธอคงจำการต่อสู้ระหว่างวินเซนกับมารอนได้ใช่ไหม ตอนที่ฉันช่วยเธอจากก้อนหิน ฉันสัมผัสได้ถึงมานาที่แข็งแกร่งจากตัวของเธอ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับวินเซน มันเป็นพลังเวทที่ฉันไม่เคยพบเจอมาก่อน เซริ การเรียนรู้เวทมนต์ไม่ใช่เรื่องง่าย และฉันจะไม่ใจดีกับเธอหรอกนะ ฉันเข้าใจดีค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงฉันก็จะเรียน ยิ่งนายน้อยเติบโตขึ้นมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และยิ่งออกห่างจากฉันไปเรื่อยๆ ทั้งหมดที่ฉันทำได้ก็มีแค่ดูแลนายน้อยตอนที่ได้รับบาดเจ็บ ฉันไม่อยากพบกับความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว ฉันอยากจะเข้าใกล้เส้นทางของนายน้อยให้ได้มากกว่านี้ ได้โปรดช่วยสอนฉันด้วยเถอะค่ะ วินเซนมีคนรับใช้ที่ดีจังเลยนะ ได้สิ ฉันรับข้อเสนอของเธอ แต่จากสถานะของเธอในตอนนี้ ถ้าหากจะเรียนก็คงต้องไปขออนุญาตจากวินเซนให้เรียบร้อยก่อนละนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ณ ห้องฝึกซ้อม นายน้อย ท่านนักบวชเซฟฟิน มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ ท่านคณบดีไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณชายวินเซนปลอดภัยดี ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวินเซนก็เถอะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับพรอันใหม่มาแล้วนะ และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป ในระหว่างนั้นเซริก็ได้บอกเล่าความต้องการของเธอต่อวินเซน เธออยากจะเรียนเวทมนต์งั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากว่านายน้อยอนุญาตฉันก็จะเริ่มเรียนทันที แบบนี้จะไม่เท่ากับว่าฉันมีลูกศิษย์ของคณบดีวากอนเป็นคนรับใช้หรอกเหรอ วินเซน คุณรีบอนุญาตเลย จูเลียน ทำไมวิญญาณของนายถึงได้ดูจางลงแบบนั้นกันล่ะ ไม่มีอะไร ถ้าหากได้พักสักหน่อยก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมเองนั่นแหละ คุณรีบตอบรับข้อเสนอของเซริได้แล้ว เซริ เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าจะไหวน่ะ เวทมนต์ไม่ใช่สิ่งที่เรียนแค่วันสองวันแล้วจะทำได้หรอกนะ ฉันแน่ใจค่ะ ขอแค่ฉันสามารถแบ่งเบาภาระให้กับนายน้อยได้บ้างก็พอแล้ว ตกลง ฉันอนุญาต ในเมื่อเธอตัดสินใจแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ล่ะ ขอบคุณค่ะนายน้อย ฝากดูแลเซริด้วยนะครับ ท่านคณบดี ได้สิ ฉันจะสอนให้อย่างดีเลยล่ะ ฉันคอยตรวจสอบมารอนมาโดยตลอด มันเลยช่วยทำให้ฉันสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่วินเซนเพิ่งได้รับมาก็คือพรจากยักษ์ทันเดอร์ แค่ละสายตาไปเพียงครั้งเดียว เขาก็แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นได้มากขนาดนี้แล้ว ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว พวกเราก็กลับไปวางแผนการเรียนการสอนกันเถอะเซริ ได้ค่ะ นายน้อยฉันขอตัวก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ เซริ อาจารย์งั้นเหรอ เซริมีอาจารย์แล้ว แต่ว่าฉันล่ะ เทคนิคดาบที่อาสลันทิ้งไว้ ฉันยังไม่ได้รับสืบทอดมาเลยนะ เดี๋ยวก่อนครับ ท่านคณบดีวากอน คุณคงจะรู้แล้วว่าผมถูกเลือกให้ลงแข่งขันในงานประลองแลกเปลี่ยนมิตรภาพที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะแบบนั้นผมจึงจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้ได้มากที่สุด ภายในป้อมปราการสีชาติแห่งนี้ คุณพอจะรู้จักใครสักคนที่สามารถสอนทักษะให้กับผมได้บ้างไหมครับ นายกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ที่นี่น่ะไม่มีของแบบนั้นหรอกนะ นี่คุณหมายความว่ายังไงครับ ไม่ใช่ว่าป้อมปราการสีชาติคือสถานที่ฝึกซ้อมหรอกเหรอ พวกเรามีหน้าที่แค่ช่วยจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกและสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้เท่านั้น สิ่งที่เรียกว่าป้อมปราการคือสนามฝึกซ้อมก็จริง แต่ว่าทุกคนต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเป็นของตัวเอง ไม่มีใครว่างพอที่จะมาสอนคนอื่นหรอกนะ เดิมทีแล้วแต่ละตระกูลต้องส่งอาจารย์ให้มาช่วยฝึกสอนกันเอาเอง นายคงไม่ได้กำลังจะบอกฉันว่ายังไม่มีอาจารย์ทั้งๆที่มีความสามารถมากขนาดนี้หรอกใช่ไหม ก็ตามที่คุณว่ามานั่นแหละครับ ให้ตายสิ ฉันเองก็ลืมไปเลย ว่าวินเซนเคยเป็นคนไร้ความสามารถที่แม้แต่จินตภาพก็ยังไม่มี จูเลียน นายมีอาจารย์หรือเปล่า ฉันถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังมาตั้งแต่เด็ก อย่าไปคาดหวังกับของแบบนั้นเลย ถึงแม้ฉันจะเคยทำเรื่องขอไปแล้วก็เถอะ แต่ว่าไม่มีใครอยากจะสนับสนุนคนที่ไม่มีอนาคตแบบฉันหรอกนะ ถ้าหากเป็นแบบนั้น ฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ลองส่งจดหมายถึงคุณลาเอลซ่าดูสักหน่อยก็แล้วกัน ณ ห้องทำงานของลาเอลซ่า นี่มันอะไรงั้นเหรอวิลสัน เออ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 คือว่านายน้อยวินเซนฝากให้คุณนำไปมอบให้กับท่านผู้นำตระกูลครับ แล้วทำไมนายไม่นำไปส่งให้ท่านผู้นำตระกูลด้วยตัวเองล่ะ ผมไม่มีความกล้าถึงขนาดนั้นหรอกครับ แค่ไปยืนที่หน้าประตูเพียงลำพังก็แทบจะหมดแรงแล้ว ก็ได้ ถ้างั้นฉันจะเป็นคนเอาไปส่งให้เอง ณ ที่พำนักของท่านผู้นำตระกูล ฉันลาเอลซ่า ขออนุญาตเข้าไปนะคะ เข้ามาสิ มีจดหมายจากนายน้อยวินเซนส่งมาถึงท่านค่ะ นายน้อยวินเซนเขียนว่ายังไงบ้างเหรอคะ เขาบอกว่าต้องการอาจารย์น่ะ จริงสิ ฉันลืมเรื่องนี้ไปเลย ในจดหมายยังบอกด้วยว่าเขาได้รับพรจากยักษ์ทันเดอร์ที่เหมือนกับของมาลอน เธอคิดว่าทำไมเขาถึงได้ส่งจดหมายฉบับนี้มาให้กับฉันงั้นเหรอ เป็นเรื่องปกติที่ลูกชายจะขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นพ่อไม่ใช่เหรอคะ นอกจากนี้คุณยังเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของเขาภายในตระกูลอเดนกา ได้ยินว่าเธอเองก็เคยสอนวินเซนต์มาก่อน คิดยังไงกับหน้าที่นี้กันล่ะ ไม่ค่ะ ฉันคงรับหน้าที่นี้ไม่ได้ ทักษะดาบของฉันมาจากตระกูลที่ล่มสลายไปแล้ว ไม่ใช่ทักษะที่สืบทอดต่อกันมาของตระกูลอเดนกา ถ้าหากว่าเลือกฉันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเอานะคะ ถ้าเช่นนั้นฉันควรจะตอบรับคำขอของวินเซนยังไงกันล่ะ ฉันมีคนที่เหมาะสมอยู่แล้วค่ะ แม้แต่ท่านผู้นำตระกูลเองก็รู้จักเขาดีกว่าใคร ชายผู้ใช้ทักษะดาบของตระกูลอเดนกาที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาเองก็ยังได้รับพรจากยักษ์ทันเดอร์เช่นเดียวกับนายน้อยวินเซน ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกขนานนามว่ายักษ์สายฟ้า ขอเพียงแค่ท่านสั่งโยกย้ายเขาเข้าไปประจำการที่ป้อมปราการสีชาติ และรับหน้าที่เป็นอาจารย์ให้กับนายน้อยวินเซนควบคู่ไปด้วย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เธอคิดว่าคนแบบเขาจะยอมตอบตกลงงั้นเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เขาเป็นเพื่อนของฉัน ฉันจะช่วยโน้มน้าวเขาให้เอง